สิ่งแรกพอฉีดไปหลังจากนั้นเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน
ก็ไม่ได้โม้นะ
มาเอาเลยพี่ว่ามา
เอาเลยเนาะ ก็ความเขียวเนี่ยมันจะเขียวเข้มขึ้น แล้วก็ดอกเนี่ยโดยปกติเนี่ยดอกอย่างเงี้ยประมาณสัก7 วันเราถึงจะได้เก็บ แต่ถ้าใช้เขียวขจีฉีดไปปุ๊บ4 วัน
เฮ้ยเร็วขึ้น
4 วันเก็บ
แล้วดอกพวงหนาด้วยนะ
ครับ ดอกพวงหนาพวงใหญ่พวงดก
คือก่อนที่จะฉีดเขียวขจีดอกมันดกเท่านี้ไหมพี่
ครับ ดอกมันก็จะเล็ก
จะเล็ก
เล็กนิดนึง
จะไม่จุกอัดแน่นเหมือนอย่างนี้
มันเป็นลักษณะดอกสลิดแบบเขาเรียกว่า สลิดป่าดอกเล็กแต่ถ้าเรามาฉีดแล้วเนี่ยความสมบูรณ์ของมันเนี่ย
จะเต็ม
ดอกมันจะสม่ำเสมอจะเต็ม มันจะเต็ม
คือมันจะไม่แบบว่ายุบยุบหายหายไปอะไรอย่างนี้
ครับครับยอดของเขาเนี่ยจะเดินอยู่สม่ำเสมอ
คือขึ้นตลอดเวลา
ขึ้นตลอดเวลาแล้วก็พวกแขนงนะฮะ เนี่ยจะออกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจะแตก
อ๋อ นี่มาเต็มเลยนี่ช่วย
ครับ ใช่ เขาเรียกว่าตรงนี้มันเป็นยอดแขนง
อ๋อ
มันจะแตก
ในการแตกขึ้นมาอีก
ครับระหว่างข้อเนี่ย
ครับ
มันจะแตกแขนงแตกแขนงออกพอแตกแขนงออกปุ๊บมันจะออกดอกปลายดอกจะเป็นลักษณะนี้ครับนี่คือแขนง
อ๋อ
แตกแขนงออก
เอ้ย
ดอกจะออกมาทันที
นี่
ลดต้นทุนเลยนะแต่ผลผลิตมันเพิ่มขึ้น
โอ้โหนี่ผม
วันต่อวันแต่ก่อนยังไม่เคยฉีดเนี่ย มันก็ได้วันหนึ่งประมาณสัก40 โล
อ่าฮะ
แต่พอเรามาฉีดอีก2 วันให้ผลผลิตมาเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 70-80 โลเลย
เฮ้ย ขึ้น
ไม่น่าเชื่อแต่เป็นเรื่องอัศจรรย์
มาเท่าหนึ่งเลยนะ
ครับเรื่องจริงครับ
หุย